ขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง
อะไรเอ่ยโง่
เออมึงรีบอย่างวะ
เป็นคุยเลยอะชุบโง่ๆไอ้ควาย ชุบโง่ไอ้เหี้ยบอกกูรีบ
ตีได้ไงอ่ะ
เป็นคุยใส่หน้าแม่งกูก็ทำมาแล้ว
เออใส่ชุดนอกตีครับ
เดี๋ยวเป็นเหี้ยใส่หน้าแม่มึงกูก็ทำมาแล้วเป็นคุยตายหลังพ่อมึงไงพ่อมึงตายไปก่อนไอ้เหี้ยเหยิน
ใครก็เปิด EMP เล่นกันวะ
วงแดง
กระจอก
ไอ้กูโดนไอ้เหี้ยเตะตก
ไม่ถือว่าลุมเนาะ สองตัวบาทไอ้เหี้ย
สะพายความหวังไว้เต็มกระเป๋าผ้าแพ็คความอดทนและความอดกลั้นไว้กระเป๋าหลังส่วนความฝันกูเอาไว้กระเป๋าหน้าเดินผ่านทุกอุปสรรคถ้อยคำเขาด่าเขาว่าเขาพามแต่กูเลือกจะไปไม่สนใจถึงใครเขาห้ามชีวิตกูแม่งไม่ปล่อยให้เฉาได้กูเกิดมาสรรสร้างกูสร้างศิลปะมาสร้างตัวให้มันคงกว่าเสาบ้าน นั่งคุยกับแก๊งอยู่หลังบ้านว่าความตายแม่งไม่น่ากลัวความน่ากลัวคือมึงเกิดมาฝันว่าความจริงกลืนเพื่อนกูหลายคนจนทำฝันไม่ได้ฝันมันทำไม่ยากที่ยากคือมึงต้องอยู่กับฝันให้ได้ของจริงตายของปลอมมันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดโชเฟก 90% ใน 9% มันพูดแต่เรื่องที่หลอกเด็กลองขอดเกล็ดที่หุ้มตัวมึงออกเด็กเหลือเอาไว้แค่แกนที่มันสำคัญถ้าถึงตอนนั้นมึงมีอะไรจะบอกพวกเด็กที่ฟังจะส่งอะไรให้มันส่งต่อความฝันหรือโชว์แค่เฟกแค่ตามมึงลองคิดเรื่องพวกนั้นแล้วก็หันมาตอบเด็กกูชอบเอสเคซิกสัส
ใต้ถุนบ้านไอ้สัตว์ เย็ดแม่ไปช่วยแม่ขายไก่ทอดหาดใหญ่ไว้สัตว์ฮะ
ฟังพวกแม่งแล้วกูมีไฟกลับมาจับไม้พ่นไฟทำให้เรียวแรปพังงาดกูพยายามทำแรปให้มันเป็นแรปแบบที่กูศรัทธาไม่ใช่แค่ act แบบปัจจุบันแต่ทำแรปเป็นผักปลามีสาวมีทองมีเงินแต่ไม่มีปรัชญาเอาความสำเร็จโง่ๆมาหลอกคนฟังไม่โคตรจะขัดตากูไม่ได้อยากให้เด็กอายุ13มาเย็ดเมียใครและกูก็ไม่ได้อยากให้เด็กผู้หญิงแม่งล่างแม่งอยากนั่งเทียนใครกูไม่ได้อยากให้เด็กแม่งเลิกเรียนเพราะเชื่อเพลงกวงๆที่พวกมึงเขียนไปเสียใจที่ต้องพูดเพราะเห็นและเพลียใจศิลปะคนวัดจากคุณค่าไม่ใช่ที่มูลค่าทำเพลงเพราะหวังจำนวนของจุลภาคในบัญชีมากกว่าคุณภาพมันใช่เหรออย่างนี้มันใช่เหรอพวกมึงฟังแล้วมันคิดว่าไงมึงคิดว่าแบบนี้มันใช่เหรอ มาฟัง
โอ้รถชลบุรี
Hey, yo, shot, let's go all low.
เอากูสองนิ้วเหมือนกันไง
เฮียคิงตัวโง่เลยควาย ขยะ มีให้เห็นมีให้เห็นไอ้คิงมึงดูกูคิง